อ้าวสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวโตดก็เดินทางมาปล่อยเอี่ยนเด้อพี่น้อง ในจำนวนเก้าโตวก็เลย สิไปเกลือปลาต่อเนาะพี่น้องวัดธรรมเจียพี่น้องก็ บ่าวโตดก็มาตลอดอยู่แต่บ่ได้สู่ถ่ายเด้อพี่น้อง ถ่ายแต่รูปบางครั้งมาเลย เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งพี่น้อง ไว้ คนบ่อยากหลายปานใดเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อน อยากไปนั่งอยู่ในร่มก็ได้อพี่น้องเอ้ย หากเดินทางมาฮอดเนาะ ก็จะปล่อยเอี่ยนไปละ มาคนเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ มีไผมานำ อืมน้ำพุพี่น้อง อยากลอยได้เนาะ ที่คักเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งปลามาเบิ่งปลาพี่น้อง มีตัวบักใหญ่บักใหญ่ปลาครับ มีตัวสำคาสำคานะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหนังอยู่พุ่นพี่น้อง มีระเบียงหนังมันแล้วเนาะ ที่สิเย็นดี อืม ปลาอยู่พี่แห่งตัวใหญ่เลยพี่น้อง มีตัวบักใหญ่เลย เขาเฮ็ดหยังพี่น้องนี่เฮ็ดใหม่เนาะเขาเฮ็ดใหม่เนาะนี่ หวังเพาะพันธุ์ปลาบ่นี่ เออหวังเพาะพันธุ์ปลาพี่น้องลูกมัน เย็นๆพี่น้อง อืม เขาเฮ็ดน้ำตกลงมาเด้อพี่น้องอืมเขาเฮ็ดใหม่เนาะหาก็เห็นนะพี่น้อง โอ้อยู่นี่ก็ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อ๋อมีตัวสำคัญสำคัญพี่น้อง เบิ่งสิเกลือมันก็เด้อพี่น้อง ซื้อมาสองถุง ถุงละ สามบาทนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ ห้าพันกีบบ้านเรา เบิ่งสิลองเกลือเบิ่ง เบิ่งว่ามันสิขึ้นมาอยู่บ่พี่น้อง มันจะกินอยู่บ่ อยู่นี่เนาะเอออยู่นี่บ่อยากกินปานใดวะ เออกินอยู่เนาะ กินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปลานี่ตัวบักใหญ่ งามงามพี่น้องอยู่นี่ มามาเลาะเบิ่งแถวนี้ต่อดู มีเท่านี้บ่ นะพี่น้องมาเกลืออยู่พี่ต่อเนาะ อ๋อนี่ตัวบักใหญ่
นี่นะ
เดี๋ยวปลาดุกเนาะ
อยากกินน้ำเต้น้ำวาเถอะ อ๋อ
ปลาโต โตสำกะโตกะโตคนเด็กน้อยเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อ ได้เยอะเยอะ
หลายฮะลีนี่ หลายเลยพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ อืม ตัวสำคัญสำคัญเนาะ เออปลาตัวพวกนี้มันบ่กล้าเข้ามาเนาะมันย้านเนาะ มีแต่ปลาดุกเนาะ
มันบ่แพ้ปลาดุกปลาดุกมันตัวใหญ่
อืม
อืม
เบิ่งสิเกลืออีกธงหนึ่งพี่น้องซื้อมาสองธงเนาะ
ปลาบ่มีขนลูก
<laughs>
มาอยู่วัดนี่เด้
อืมปลานิลเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเลยความหลาย หลายเลยเนาะ อ่าพูดแล้วพี่น้องน้องนี่ก็ถือว่าใหญ่เติบนะพวก ยาวไปหมดละ แต่ส่วนมากมันจะมาอยู่นี่เพราะว่าคนหมักเกลือมาอยู่นี่เนาะพี่น้อง มีไก่ตอกไก่ตอกนำด้วยพี่น้องเออเขาเห็นแบบธรรมชาติดีเลยพี่น้องในวัดนี้เนาะ วัดถ้ำเจีย ก่อนสิมาพี่น้องมันงามเขาเห็ด เย็นๆพี่น้องปั่นมะพร้าวด้วยนี่ มันปั่นมะพร้าว มาพี่น้อง พี่น้องปั่นก่อน อืม อืม เลี้ยงไก่ตอกนั่นเลยพี่น้อง <laughs> ไก่ป่าเนาะ ไก่ตัวทางกับปั้นกับปั้นนี่ เขาเฮ็ดงามเนาะพี่น้องเนาะเขาเอานี่เลท อันนี้ก็จะเป็นใกล้กับแคมป์คลองนะพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวจะไปยืนอยู่จุดน่าจะเห็นนะพี่น้องว่าแคมป์คลองเนาะเบิ่ง อ่าพี่น้อง มายืนอยู่จุดนี้จะเห็นเนาะ วิวงามงาม วิวทางฝั่งไทยเนาะ แคมป์คลองพี่น้องเอ้ย เออมาเบิ่งใกล้ๆนี่มันบ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง ถือว่าใหญ่เนาะเบิ่งใกล้ๆนี่ เพียงเติบเนาะมีคนลอยขวมได้เลยพี่น้อง <laughs> อ๋อสุดลูกตาเลยพี่น้อง อ่าก็จะเป็น เขาเฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบเลยพี่น้องอยู่ แห้งเนาะ สุดลูกตาเลยพี่น้อง เดือนปลายหรือสองเดือนมาตรวจมาเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนี่ย มาทำบุญ เอามือเรื่องได้จากโตเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็สิขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องที่บ่ปาบ่ถิ่มเนาะ ก็พา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่ง บรรยากาศทาง อันนั้นเนาะวัดถ้ำเจียพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นวัดเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ ก็เลยพา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะ วิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้อง เอาในใดก็ขอจบขอลาไปก่อนเนาะลาไปก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สบายดี